แต่นั่นก็เป็นเฉพาะในอดีตนะคะ ตอนนี้ภาพแบบนี้จะหาดูได้ก็ต่อเมื่อในเทศกาลเท่านั้นค่ะ นี่คือภาพของหินที่ลูกน้อยใช้แทนนมแม่ค่ะ เป็นเพราะว่ามีตำนานการเลี้ยงลูกในถ้ำแห่งนี้ทำให้ศาลเจ้าอุโดะแห่งนี้ ชื่อดังในการมาขอพรเกี่ยวกับการคลอดลูกให้ปลอดภัยและก็ง่ายค่ะ ต่อไปฮิโรซังของเราพาเราไปที่มิจิโนเอกิเฟนิกซ์ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยมากค่ะ แต่ว่านอกจากชมวิวแล้วที่นี่ยังชื่อดังอีกอย่างค่ะ นั่นก็คือไอศครีมกุ้ง และก็ไอศครีมมะม่วงค่ะ
เอบี้เนี่ยกุ้งอ่ะใช่มังงอให้ มังงอด้วย พร้อมหลายใจวันนี้ มังงอสอบ ไม่250 เยน อันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่ง ขายได้ที่นี่ที่เดียวครับ เอบิซอฟ
เหตุผลที่เขามีไอศครีมรสกุ้งก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เพราะว่าแถบนี้ผลผลิตทางกุ้งสูงค่ะ
โอ้こういう味かเข้าใจนิดหน่อยว่าที่นี่ที่เดียว ได้ซื้อกินไอศครีมซอฟต์ครีมแล้วก็ได้วิวทะเลด้วยครับ คน Miyazaki วัยรุ่นก็มากันเยอะครับ ทุกคนมาเที่ยวกันมาเดทกันที่นี่แหละ
旅の日本語コーナー、パーサー1分สำหรับเดินทาง
一般に使われる日本語を紹介いたします。
ภาษาญี่ปุ่นที่เราจะนำมาสอนกันในวันนี้มีดังนี้ค่ะ คำแรกคือความรัก ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโคย
恋、恋。
ต่อไปเป็นคำว่าแฟนหนุ่ม ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคาเรชิ
彼氏、彼氏。
สุดท้ายคำว่าแฟนสาวนั่นเองค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคาโนโจ
彼女、彼女。
忘れないなやややや。
ศาลเจ้าต่อไปที่ฮิโรซังของเราจะพาเราไปชมนั้นก็คือศาลเจ้าอาโอชิมะค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้มาที่นี่ครับจากเมื่อกี้ ศาลเจ้าอุโดะ แล้วก็ขับรถมา15นาทีครับไม่ไกลเท่าไหร่ พอมาถึงที่นี่ อาโอชิมะครับ เกาะกับเป็นเกาะอาโอชิมะ แล้วก็ นี่ครับ เห็นไหมครับเสาโตรีนิดนึง ที่นี่มีศาลเจ้ามีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งนะครับมี ศาลเจ้าอาโอชิมะครับ ผมวันนี้นั่งกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น ขอสัมภาษณ์ ประธานครับ ไปครับ
แล้วเกาะเล็กๆอย่างอาโอชิมะแห่งนี้ก็เป็นเกาะอนุรักษ์ของประเทศเลยนะคะ ภายในเกาะแห่งนี้จะมีต้นไม้กว่า 5,000 ต้นที่มีอายุมากกว่า 300-500 ปีค่ะ
ข้อนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ 1.5 กิโลเมตรรอบๆครับ ไปนะ
แต่ว่าในระหว่างทางก่อนที่เราจะถึงศาลเจ้านั้น เราก็ได้เห็นรูปหินประหลาดค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ชื่อของมันคือโอนิโนะเซนตากุอิตะถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆก็คือ กระดานซักผ้าของยักษ์ค่ะ เจ้าหินรูปทรงแปลกๆนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 10 ล้านถึง 8 ล้านปีที่แล้ว ซึ่งเกิดขึ้นในยุคสมัยที่เปลือกหินของโลกเรานั้นยังขยับกันอยู่ค่ะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าเปลือกหินก็ซ้อนกันไปซ้อนกันมาทำให้เกิดก้อนหินอันใหญ่แบบนี้ แล้วพอคลื่นน้ำทะเลกัดเซาะไปเรื่อยๆทำให้เกิดรูปหินที่รูปร่างประหลาดแบบนี้ค่ะ แล้วหน้าตาของมันก็เหมือนกับกระดานซักผ้า แต่ด้วยความที่ไซส์ของมันนั้นใหญ่มาก ผู้คนก็เลยเรียกกันว่ากระดานซักผ้าของยักษ์ค่ะ แล้วที่แห่งนี้เองนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ตำนานอุมิซาจิฮิโกะกับยามาซาจิฮิโกะเกิดขึ้นค่ะ และด้วยความที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นี่เอง ในสมัยก่อนเขาจะไม่เปิดให้คนทั่วไปเข้าไปเลยนะคะ แต่พอเข้าถึงยุคสมัยเมจิ หรือประมาณ 140 ปีที่แล้ว เขาก็เปิดให้ผู้คนทั่วไปสามารถเดินเข้าออกเกาะนี้ได้ค่ะ แล้วแน่นอนเนื่องจากมีตำนานเกี่ยวกับความรักแบบนี้ทำให้คู่หนุ่มสาวชอบเดินทางมายังเกาะแห่งนี้ค่ะ
คลื่นใหญ่ที่นี่คลื่นใหญ่ใหญ่มากครับ คนในญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นก็จะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเล่นกีฬา เดี๋ยว โอกาสหน้า เลยสั่งฟรีแล้วกัน ไปเข้าไปครับศาลเจ้าถึงแล้ว
ที่เห็นในรูปนี้ก็คือเทศกาลฮาดากะไมริจะมีใส่ก็แค่ผ้าเตี่ยวแล้วก็ยูกะตะบางๆสีขาวสำหรับสุภาพสตรีค่ะ จุดประสงค์ของการสักการะแบบนี้มีไว้เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกทั้งภายนอกและภายในค่ะ แล้วที่สำคัญการสักการะแบบนี้เขาจะจัดในช่วงหน้าหนาวค่ะเล่ากันตามตำนานก็คือชาวเมืองที่ตื่นเต้นและก็ดีใจรีบวิ่งออกไปต้อนรับยามาซาจิฮิโกะนั้นตื่นเต้นจนลืมนุ่งเสื้อผ้าออกไปต้อนรับนั่นเองค่ะพอพูดถึงการชะล้างทั้งภายในและภายนอกคุณผู้ชมอาจจะคุ้นๆใช่ไหมคะเวลาที่ฮิโรซังไปตามวัดของญี่ปุ่นหรือว่าไปตามศาลเจ้าญี่ปุ่นนั้นจะต้องมีการดื่มน้ำล้างมือก่อนเข้าไปในศาลเจ้าอันนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกกันว่ามิโซกิซึ่งในตำนานแล้ววิธีถูกต้องในการทำมิโซกิก็คือแบบนี้แหละค่ะเข้าทั้งตัวเลยค่ะชะล้างทั้งตัว แต่ด้วยความที่ยุคสมัยเปลี่ยนไปและในความเป็นจริงเราคงไม่สามารถให้ทุกคนสามารถชะล้างตัวเองก่อนเข้าศาลเจ้าได้ใช่ไหมคะเขาก็เลยลดเหลือเพียงแค่กินน้ำกลั้วปากหรือว่าล้างมือเท่านั้นค่ะ
แล้วก็ศาลเจ้านี้มีเครื่องรางครับหลายแบบ อย่างเช่นอันนี้ น่ารักดีนะมีเครื่องราง สำหรับเดียงครับ กีฬาก็ได้ครับ นักกีฬาญี่ปุ่นก็มาที่นี่มาอธิษฐาน ขอให้ชนะขอให้ชนะแล้วก็ความรัก เขียนว่าความรัก แต่ความสุข แบบนี้ ความสวยงาม สวยทำให้สวย อยากได้ใช่ไหม อยากได้ใช่ไหมสวยอันนี้ก็ผมไม่เคยเห็นเขาเขียนว่า เครื่องฝัน เครื่องฝันครับ ฝันนี้ครับมีเยอะเต็มๆมีอะไรนะ มี แบบนี้แบบนี้แบบนี้มีแบบนี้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 โอ้อันนี้ก็มีความรักครับ ศาลเจ้าที่นี่ครับ ทำให้ ประสบความสำเร็จความรักที่คุณหวังไว้
ค่ะและที่เห็นอยู่นี่นะคะเธอคนนี้เขาเป็นคันนุชิหรือว่าเป็นผู้ดูแลศาลเจ้านั่นเองค่ะโดยปกติแล้วผู้ดูแลศาลเจ้านั้นจะเป็นผู้ชายค่ะแต่ที่ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นสุภาพสตรีค่ะแล้วตัวเธอคนนี้เองก็ชื่อดังเหมือนกันนะคะ
まさか女性とは思いませんでした。
あ、そうですね。やっぱりなかなかですね。
ええ
まあ、全国的に見れば、まあ、いらっしゃるんですけど、なかなかやっぱり認知
ええあ、そうですか。すごく珍しいですね。
されてないのが現状ですね。少ないですね、まだ。はい。
はい。どのぐらいになるんですか、こちらに。
はい。あ、もうすぐ丸2年。
2年ですか。
はい。
一体どういうところが、
はい。あ、
有名なん
山幸彦という、
山幸彦。
まあ、ちょっと難しいです、名前が。
はい。はい。
<laughs> あと、豊玉姫とお姫様ですね。
お姫様、はい。
はい。ご夫婦なんですね。
ええ。
ご夫婦をお祭りしている神社なので、
あ
大変縁結びにご利益があるということでですね、大変、有名です。
あ。あ、そうですか。あ、そう。
これ。
じゃあもう、縁結びということは、まあ、カップルで
あ、
来る場合もあるし、
あとこれからいい縁をこう見つけたいっていう人もですね。
これから、いい、かっこいい人が見つかりますようにとか、そういう。
そうです、そうです。はい。山幸彦豊玉姫っていう
ええ、
方はですね、
ええ、
神話の中に出てくる
ええ、
古事記とか日本書紀っていうですね、昔の書物に出てくる
ええ、ええ、ええ。
神様になります。
あ、そうなんだ。
はい。
それで、まあ、いろいろ神話がここにあって、そういうロマンがあって、で、皆さんそのロマンを求めてこちらに来るっていうことなんですね。
はい。はい。そうですね。はい。はい。プロ野球のですね、ジャイアンツというですね、はい。
プロ野球の、はい。ジャイアンツ。はい、知ってますよ、もちろん。はい。
はい。<laughs> がですね、毎年
ええ。